มันจะมีลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็ด้านหลังมันจะเป็นสีส้มนะคะ แล้วเวลามันออก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ วันนี้อากาศดีนะคะ ทยาก็เลยจะมาเดินป่านะคะ แล้วก็จริงๆตั้งใจจะมาหาเห็ดนางรมนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเราจะเจอเห็ดนางรมหรือเปล่านะคะ อูเห็ดอันนี้สวยมาก นี่มันกำลังเกิดนะคะ เป็นสีม่วงใช่ เป็นสีม่วงใช่ สวยมากๆเลย อู้ ไม่รู้มันเป็นเห็ดอะไร แต่ว่าอันนี้นี่ไม่ใช่เห็ดหางไก่งวงนะคะ เห็ดหางไก่งวงมันจะเป็นแบบนี้นะ มันจะเรียบๆด้านหลังมัน อันนี้เป็นดอกอ่อนสีม่วงสวยๆเนี่ยค่ะ มันกำลังเกิด เพิ่งเกิดเลย อู้ อันนี้อะไรนี่ อันนี้หางไก่งวง หางไก่งวงมันก็มีหลายสีเนาะ อ่อนๆเลย อยากรู้ว่าถ้าแบบอ่อนๆนี่มันจะ มันจะกินได้ไหม ไม่รู้เลยนะคะ นี่มันกำลังเกิด อุ้ยเพียบเลย เต็มขอน อุ้ย อันนี้ อันนี้เหมือนหลินจือเลย อันนี้เหมือนหลินจือเลย เดี๋ยวจะเก็บนะ เดี๋ยวจะเก็บนะ มันเก็บยากจังอะ อ้าว อืม อุ้ยเหมือนหลินจือแดงเลยค่ะ นี่ หรือไม่ก็เฮมล็อกลิ้นหลินจือ นี่หลินจือ นี่นี่หลินจือ <laughs> ตื่นเต้นดีใจผู้ไม่อดอก นี่เป็นครั้งแรกที่เก็บเห็ดหลินจือนะคะ นี่มันลำต้นตรงนี้มันจะเป็นเดี่ยวๆ เดี๋ยวไป ดูต่อที่บ้าน อู้ เพื่อนๆดูนี่ เพื่อนๆดูนี่ เพื่อนๆจะรู้ไหมว่าเนี่ยคือเห็ด นี่คือเห็ดดาวนะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่ทยาเจอเห็ดดาวนะคะ พอดีเจอในคลิปของ ของเพื่อนนะ ของป้าราตรีนะ อู้นี่เห็ดดาวเพื่อนๆจ๋า เจอสองดอก เดี๋ยวนะอุ๊บ นี่คือเห็ดดาว นี่คือเห็ดดาวนะคะ โดยส่วนตัวยังไม่มีข้อมูลกับเห็ดอันนี้มาก เลยไม่มีเลย <laughs> รู้แต่ว่ามันเป็นเห็ด เห็ดดาว ไม่รู้กินได้กินไม่ได้นะคะ เคยเจอ ในหนังสือแล้วก็ในในในช่องของเพื่อนนะคะ โอ้ยไม่คิดว่าจะได้เจอนี่จริงๆอยากเจอมานานแล้วล่ะ นี่เห็ดดาวนะ โอ้ย เดี๋ยวนะ สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยดู เขาจะเป็นแบบเป็นแฉกๆอันนี้มีหกแฉก อันนี้มีกี่แฉก ปกติเหมือนมันจะมีอะไรอยู่ตรงกลางแต่นี่มันไม่มี อืม เดี๋ยวเอาไปศึกษาที่บ้านนะ ขออนุญาตเห็ดด้วยนะจ๊ะ เพราะว่ามันหายากนะเดี๋ยวเอาไปศึกษาแล้วให้ข้อมูลเพื่อนๆเนาะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็ดอันนี้นะ มันจะคล้ายๆแบบเห็ดนางรม ฤดูหนาวนะคะสีเทาเหมือนกันแต่ว่าเห็ดอันเนี้ยมันจะมีลำต้นนะอุ้ยแต่ว่าเห็ดอันเนี้ยมันจะมีลำต้นนะคะ นี่ มันจะมี มันจะมีลำต้นแบบเนี้ย ซึ่งซึ่งเห็ดนางรมมันจะไม่มีนะคะ เห็ดอันนี้ทยาไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะคะมันน่าจะกินได้นะอู้ เพื่อนๆนี่เห็ดนางรม นี่เห็ดนางรม ไงมีดอกเดียว ไงมีดอกเดียวเขาจะเหนียวมากนะคะนี่ นี่เขาเหนียวมากเลยนะ นี่ ไงมีดอกเดียว วันนี้ทยามาหาเห็ดนางรมนะคะ มาหาเห็ดนางรมมาหาเห็ดชาก้าแล้วก็ bird polypores ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า นี่เห็ดนางรม จะบอกว่าตรงนี้เป็นร่องรอยของเห็ดหลินจือแดง เนี่ยค่ะ แล้วก็มีคนมาเก็บไปด้วย เนี่ยรอยคนถอนมัน เนี่ยไอ้นี่เงามัน เนี่ยมันดอกแก่มันนะคะ มันเน่าละ อันนี้เป็นเห็ดอะไรเนาะ อุ้ยเหนียว อ่ะ เห็ดอะไรอู้ อู้อู้อู้ จำชื่อไม่ได้ <laughs> อู้อู้อู้จำชื่อไม่ได้ ข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนอ่า เขาเรียกว่าเมสเกตอ่าเมสเกลหรือเปล่าประมาณนี้เมสก็ที่แปลว่าเขาวงกตอะค่ะ เนี่ยมันจะเป็นลักษณะโพลีพัวแต่ว่ามันก่อตัวแบบเขาวงกต นะคะ จำชื่อเห็ดไม่ได้ น่าจะเป็นเห็ดยานะอันเนี้ย อ่ะเดี๋ยวค่อยให้ข้อมูลทีหลังเพื่อนเพื่อน เพื่อนๆดูนี่อะไร นี่เห็ด อ้าว อุ้ย เจอเห็ดยักษ์อีกละ เห็ดอันนี้ป้าเอมเรียกเห็ดฝาโอ่ง <laughs> เนี่ยใหญ่มากๆเลยนะคะ ดูดิ ฟ้าดิเถอะ มันใหญ่มากเลยนะ นี่มือ อันนี้มือ อันนี้มือนะไอเห็ดนี่เริ่มเลยนะ โอ้ย เห็ดอันนี้เนี่ยโดยส่วนตัวไม่รู้ชื่อมันนะคะ แล้วมันจะมีลักษณะแบบ เป็นสีเหลืองแล้วก็เจอทีมันจะมีหยด หยดเหมือนหยดน้ำผึ้งอะค่ะออกมานะ นี่เป็นการเจอเห็ดชนิดนี้ครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วนะคะ ใหญ่มาก บริเวณตรงนี้นะคะ มันทำเลมันดีมากๆเลยค่ะมันติดกับแม่น้ำติดกับแอ่งน้ำแหล่งน้ำนะคะ มันควรจะมีเห็ด นางรมเกิดเป็นแบบเยอะมากๆนั่นคือความคาดหวังนะ <laughs> แต่ว่าเดินมาได้สักพักแล้วนะคะแต่ก็ไม่เจอเลย นี่เพื่อนๆ นี่คือลักษณะเห็ดนางรมสีส้ม เขาเรียกมองอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะอันนี้เห็ดนางรมสีส้มนี่กินไม่ได้นะคะ เขาเรียกว่ามอง oyster หรือสักอย่างนะเดี๋ยว อันนี้คือลักษณะของเห็ดนางรมสีส้มนะคะเพื่อนๆมันกินไม่ได้นะอยากจะเอาให้เพื่อนดูมากเลยแต่มันสูงสูงเอาไม่ถึง นี่ขนาดทยาตัวสูงมากเลยนะ โอ้ย นี่ ไม่ค่อยเห็นมองไม่เห็นแดดจ้อง เนี่ยค่ะมันจะมี มันจะมีลักษณะแบบนี้นะ มันจะเป็นขนๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ด้านหลังมันจะเป็นสีส้มนะคะ แล้วเวลามันออกมานะ มันจะออกมาออกจากตอค่ะเหมือนเห็ดนางรมนะคะ คือมันเป็นเห็ดที่ไม่มีลำต้นอ่ะคือลำต้นกับใบมันจะติดกันเลย อันนี้กินไม่ได้นะคะกินไม่ได้นะคะย้ำย้ำย้ำนะคะ โอ้นี่ <laughs> นี่ซากเห็ดนางรม แก่แล้ว นะคะอันนี้อันนี้อันนี้เป็นเป็นนางรมกินได้ นะคะ แล้วก็อันโน้นนะคะสีส้มๆนะ เป็นนางรมกินไม่ได้นะคะอยากจะขึ้นไปถ่ายรูปด้านบนให้เพื่อนๆดูมากเลยแต่ไม่รู้จะขึ้นได้ขอมันสูงมากเลย จะบอกว่าไต่ขึ้นมาสูงมากเลยกลัวตกสุดๆเว้ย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  นี่เพื่อนๆนี่ค่ะ นี่คือเห็ดนางรมสีส้ม เห็ดแบบนี้กินไม่ได้นะคะ โอ้นึกว่าจะไม่เจอแล้วเห็ดนางรมเนี่ยค่ะอันนี้เป็นเห็ดนางรมกินได้นะคะเขาเพิ่งเกิด เขาเพิ่งเกิดเลย เขาอยู่ในขอนเดียวกันกับไอเห็ดนางรมสีส้มนะคะอันโน้นมันแก่ละ นี่มันเพิ่งเกิดนึกว่าจะไม่มีซะละ เดี๋ยวอีก เดี๋ยวหาเวลามาอีกตรงนี้เนี่ยมันเป็นป่าส่วนบุคคลนะคะมันจะมีเวลาปิดเปิด แล้วเจ้าของเขาจะมานั่งเฝ้านะมันก็เลยต้องแบบ รีบมารีบไปอะไรเงี้ยค่ะ